สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรกรตัวน้อยนะครับผม ครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำ รถเข็นนะครับ เป็นรถเข็นเล็ก ๆนะครับผม แบบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นรถเข็นแบบ ล้อเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำจากไม้นะครับผม ก็วันนี้คลิปนี้เป็น EP 1นะครับ EP 1เราก็น่าจะได้ประมาณ ทำโครงล่างก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมส่วนแบบความยาวเดี๋ยวผม จะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำโครงรถเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็นี่นะครับทำง่ายอยู่นะครับ ผมก็คิดสดๆเลยนะครับ ผมก็มีแบบไว้ในหัวนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันต่อ EP 2นะครับ เดี๋ยว EP 2ผมจะทำเป็นกระบะด้านบนนะครับผม อันนี้เป็น EP แรกก็เอาแค่โครงไปก่อนนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็อาจจะมีเวลาถ่ายคลิปน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงมันอาจจะดังนะครับผม นี้เมื่อกี้เพิ่งตกไปนะครับ ความจริงผมทำเสร็จนานแล้ว แต่ว่าฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับนี่ประมาณนี้นะครับรถก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับผม ครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันต่อ EP หน้าครับสวัสดีครับ